สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆที่จะมามอบความรู้ให้กับทุกท่าน และอุทาหรณ์คดีปกครองสนุกๆที่พี่สุนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับ ผู้ทำหน้าที่ดำเนินรายการกับผมนายธีรพงษ์บุญทองพี่ต้นตาลนะครับ
ครับผมนายสันพงศ์ธิติกรทับทองครับก็พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับผมก็เช่นเคยครับก็ได้ร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาลซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องนี้
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ทำกันมาหลายตอนแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นตอนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งที่จะ ได้มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้หรือสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีแล้วก็ศาลปกครองแล้วก็แนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดหรืออุทาหรณ์ที่กำลังจะ
ครับ
นำมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละครับเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองนะครับหรือเอกชนหรือประชาชนทั่วไปที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับ
ครับ
ก็เมื่อฟังอุทาหรณ์ ที่จะได้รับฟังกันไปทุกตอนแล้วก็ในตอนนี้ด้วยนะครับก็จะ
ครับผม
ได้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ใช้ชีวิตนะครับว่าถ้าหากตัวเองเดือดร้อนเสียหายในเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์มาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือเปล่านะพี่ต้นตาลนะ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องของสิทธิ์ในการฟ้องคดีปกครองนะครับก็ถือว่าทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ในช่องนี้และเปิดช่องนี้อยู่ก็อย่าเพิ่งเลื่อนไปช่องไหนนะครับก็
ครับผมกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับก็มาพบกันได้ครับกับพวกเรานะครับก่อนที่จะไปฟังอุทาหรณ์ที่พี่สุนำมาเล่าในวันนี้กันนะครับพวกเราก็ขอแนะนำหน่วยงานของเราเล็กน้อยนะครับเพื่อท่านใดว่าอยากจะมานำคดีมาฟ้องที่ศาลของเราจะได้มาอย่างถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่แน่ใจก่อนอื่นเลยก็สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ศาลปกครองของเราได้นะครับที่เบอร์
ใช่ครับ
032 709 400 นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์สายด่วนฮอตไลน์ก็ได้นะครับที่เบอร์ 1355 นะครับ หรือว่าท่านใดที่กำลังฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับและสนใจอยากจะฟังรายการของพวกเราเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปฟังในช่อง YouTube ของพวกเราได้นะครับที่ช่องสำนักงาน ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับหรือว่าจะติดตามข่าวสารหรือเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับศาลของเรานะครับที่ Facebook สำนักงาน ศาลปกครองเพชรบุรีได้เช่นกันนะครับ
ครับ
ก็มีช่องทางติดต่อพวกเราหลายช่องทางเลยนะครับ
ก็ YouTube ก็กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับผม
ครับผมหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ไหม
ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นถามพวกเรากันได้นะครับถ้าพวกเราเห็นก็จะเข้าไปตอบกันให้นะครับ
ครับผมก็คงเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับเราก็เข้าไปดูกันนะครับผมก็จะได้ใครมีข้อสงสัยหรือเม้นเข้ามาก็จะได้ตอบไปนะพี่ต้นตาล
ครับผม ครับผม ใช่ครับ หรือว่าจะเดินทางมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราเองเลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งศาลปกครองของเราเนี่ยตั้งอยู่เลขที่
ครับ
980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับพี่สุครับซึ่งศาลของเรามีเขตศาลปกครอบคลุมถึง4จังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ ครับผมก็มีเขตจังหวัดที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยก็มีนับจากใต้ขึ้นมาก็คือประจวบคีรีขันธ์ครับพี่ต้นตาลนะครับผมแล้วก็เพชรบุรีก็ที่เรานั่งกันอยู่นี่แหละนะครับผม
ครับผม ครับ ครับ
ราชบุรีนะครับผมแล้วก็สมุทรสงครามสี่จังหวัดนะครับก็ มูลใครที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขต4จังหวัดนี้นะครับผมหรือมีมูลคดีเกิดใน4จังหวัดนี้นะครับผมก็ ใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ถ้าหากเรื่องที่ท่านเห็นว่าเดือดร้อนเสียหายเนี่ยเข้าข่ายเป็นคดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองนะครับผมก็ใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับส่วนท่าน
ครับ
ที่ฟังอยู่สงสัยว่าอ้าวแล้วเรื่องอะไรล่ะ เรื่องอะไรล่ะที่มันเป็น จะสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับผมตรงนี้ก็ตอบสั้นๆง่ายๆตอนนี้ก็คือว่าถ้าท่าน สงสัยประการใดเนี่ยก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
เบอร์ของเราเลยนะครับ
ที่พี่ดนตาลพูดไปเมื่อกี้ก็คือย้ำอีกที
ครับ ก็เบอร์032 70 032 709 400 นะครับโทรมาได้ตลอดวันเวลาราชการเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับ สายด่วนก็
ที่เบอร์1355นะครับ
ครับผมก็สองเบอร์เนี่ยครับ
ครับ
ถ้าโทรตรงก็เบอร์แรกนะครับสายด่วนก็มาถึงเหมือนกันนะครับผม
ครับ ครับผม
<laughs> ก็มีเจ้าหน้าที่คอยรอรับให้คำแนะนำปรึกษาอยู่นะครับว่า ดังนี้โทรในเวลาราชการ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับผมก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการปรึกษาคดีนะครับแม้ว่าท่านจะมาด้วยตนเองที่สำนักงานแล้วก็แจ้งว่าต้องการปรึกษาคดีเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับไม่แตกต่างจากทางโทรศัพท์นะครับผมแต่ก็เน้นย้ำอีกทีก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับผมตรงนี้
ครับผม ครับ ไม่ต้องห่วงในส่วนนี้นะครับ
ก็ ใช่ครับก็ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์หรือจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยก็ถ้าได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับที่จะใช้สิทธิ์ในทางศาลหรือไม่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านสามารถตรวจสอบและสอบถามได้ตามที่ท่านสงสัยได้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็อยากจะบอกท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่นะครับว่าการ ใช้สิทธิ์ว่าเป็นสิทธิคดีปกครองหรือเปล่าเนี่ยอย่างแรกเนี่ย คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับผม
นะครับผมถ้า จะฟ้องคดีปกครองก็เน้นย้ำไว้เลยนะครับพี่ต้นตาลว่าก็
ครับ
ต้องเป็น คู่กรณีฝ่ายใดหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมก็แล้วจะเป็นยังไงล่ะก็กรณี ถ้าจะเป็นได้ก็คือท่านไปติดต่อราชการนะครับหรือไป ดำเนินกิจการอย่างไรที่เกี่ยวกับ หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยกตัวอย่างก็ผมก็ชอบยกตัวอย่างง่ายๆ เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของเรานะครับก็คือก็เราก็มีราชการส่วนท้องถิ่นผมก็จะพูดอยู่ประจำราชการท้องถิ่นถือว่า
ครับผม
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับราชการส่วนภูมิภาคนี่ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับไอ้เรื่องที่ไกลๆตัวคือกระทรวงทบวงกรมอย่างนี้ก็จะไกลตัวหน่อยผม
อันนั้นจะไม่ค่อยได้ติดต่อเท่าไหร่
ใน ใช่ คือเราก็ประชาชนที่อยู่บ้านๆเราก็คงไม่ค่อยได้ไปติดต่อหรือถ้ามีไปติดต่อก็คือสิ่งที่ผมพูดเทียบเคียงสามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันสมมติ
<laughs> ครับ ครับผม
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานทางปกครองละเลยต่อหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายโดยการออกคำสั่งอย่างเงี้ยก็สามารถเทียบเคียงไป ไปเทียบเคียงกับกระทรวงทบวงกรมที่คุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองก็คือกระทรวงทบวงกรมเนี่ย
ครับผม
ก็คือก็สามารถเทียบเคียงกับหน่วยงานท้องถิ่นที่หรือคำสั่งที่ยกตัวอย่างจากท้องถิ่นเนี่ยไปเทียบเคียงได้กับตัวนั้นเช่นกันนะพี่ต้นตาลนะซึ่งตัวนี้ก็คือขอยกตัวอย่างอย่างเช่นท่าน
อืมครับผม
ไปขออนุญาต ประกอบกิจการอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างเงี้ย
อืมครับ
จากท้องถิ่นอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ หรือไปขออนุญาตก่อสร้างอาคารอย่างเงี้ย
ก่อสร้างบ้านอะไรอย่างนี้
ก่อสร้างบ้านนี่ใกล้ตัวสุดนะก็คือเวลาสร้างบ้านก็
ครับผม
อยู่ในเขตเทศบาลอยู่ในเขตที่มีกฎหมายควบคุมอาคารอย่างเงี้ยอยู่ในเขตผังเมืองรวมอย่างเงี้ยเวลาท่าน จะไปก่อสร้างบ้านอะไรเดี๋ยวนี้
ครับ
ท่านก็ต้องไปขออนุญาตก่อสร้างกับเจ้าพนักงานท้องถิ่นเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือ
ใช่ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนายกเทศมนตรีนะครับก็คือที่เทศบาลหรืออบตใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับ
ครับ
ก็ เมื่อท่านไปขออนุญาตแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า คำสั่งอนุญาตก็เป็นคำสั่งทางปกครองใช่ไหมครับก็คืออนุญาตให้ก่อสร้างนะครับผมส่วนคำสั่งไม่อนุญาตก็คือขออนุญาตไปแล้วขออนุญาตก่อสร้างแต่เมื่อทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นพิจารณาแล้วไม่อนุญาตเนื่องจากให้ผลมาว่าแบบไม่ถูกต้องใช่ไหม
ครับ ครับ
ช่องระหว่าง
นู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่นนะครับข้างข้างแบบหรือว่า
ครับผม
ระยะห่างของผังอะไรไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็ให้เหตุผลมาก็ ถือว่า เป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่อนุญาตให้ก่อสร้างอาคารนะครับแต่ก็ต้องระบุถึงเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ให้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกชี้แจงมาว่าระยะไม่ได้อะไรขอบผังเมืองอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะต้องแจ้งมาถ้าเราได้รับแจ้งคำสั่งไม่อนุญาตก็ถือเป็นคำสั่งทางปกครองนะพี่ต้นตาลนะก็ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆพอท่านได้รับทราบคำสั่งไม่อนุญาตเนี่ยท่านก็ต้องเดือดร้อนอยู่แล้วใช่ไหมจะสร้างบ้านยังไงในเมื่อ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็ไม่อนุญาตใช่ไหมท่านก็ต้องอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อ
ครับ
เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งก็คือตัวนายกนั่นแหละครับก็อุทธรณ์ไปนะครับก็
ครับผม
เป็นเมื่อได้รับผล อุทธรณ์แจ้งลงมาเมื่อไหร่ แล้วท่านทราบแล้วเนี่ยท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ตรงนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นยกเคสที่ท่านฟังแล้วท่านจะพอเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่จะนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้อย่างไร
ครับผม ครับ
นี่คือตัวอย่างนะครับอ่ะ
ครับผมก็ความรู้เล็กน้อยๆเกี่ยวกับศาลปกครองนะครับงั้นเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปเข้าอุทธรณ์คดีกันเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ครับผม เอาได้ครับ
ครับก็กลับเข้าสู่รายการอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาฟังอุทาหรณ์ที่พี่สุนำมาฝากพวกเรากันในวันนี้นะครับ
ครับผม
ว่าจะมีความเป็นมาหรือว่าสนุกยังไงบ้างนะครับพี่สุ
ครับผมก็อุทาหรณ์ในเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับท้องถิ่นเช่นกันครับ
ครับผม
คือเรามาคุยกันเกือบทุกครั้งเนี่ย
<laughs>
ผมก็จะใช้ อุทาหรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ใกล้ตัวนะพี่ต้นตาลนะ
อ่า จะได้มองภาพออกนี่คิดภาพตามได้นะครับ
ใช่ก็คือผมก็เข้าใจว่าคนที่เราฟัง รายการนี้ด้วยกันเนี่ยก็คือก็เป็น คนที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองหลักๆสักเท่าไหร่นะครับเรา
อ่าครับ ก็จะเป็นประชาชนชุมชนนะครับซะส่วนมากครับ
ใช่ประชาชนทั่วไปนะครับผมก็อะไรที่มันเป็นท้องถิ่นก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
นะครับผมก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องท้องถิ่นเกี่ยวกับเทศบาลเกี่ยวกับอบตนะครับผมแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวเทศบาล
อ่าครับ
นะครับผมถ้าพูดถึงในเรื่องของข้อเท็จจริงในอุทาหรณ์นะเกี่ยวกับ
ครับผม
เทศบาลแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตก็เป็นท้องถิ่นซึ่งถึงแม้อุทาหรณ์จะเป็นของเทศบาลเนี่ยเราก็เทียบเคียงไปใช้กับท้องถิ่นอย่างเช่นอบตได้เช่นกันนะครับเพราะว่า
อืม ก็ถ้าเกิดเรื่องที่เกิดมันกรณีใกล้เคียงกันก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ
ใช่ครับเพราะอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเนี่ยก็มีตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยตามพรบที่กำหนดไว้เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับผมก็มีหน้าที่ใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นที่ว่า
อืมครับผม ครับ
มีหน้าที่ในการดูแล ทางสาธารณะหรือเปล่านะครับผมก็ สมมุตินะครับพี่ดนตาเรานึกภาพดูแล้วกันว่า ปัจจุบันเนี่ยก็คือเมืองเราเจริญขึ้นใช่ไหมเราอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย
ครับผม
เราก็มีความเจริญนึกถึงเทศบาลชะอำดูเลยครับเจริญกว้าง
อ่าครับ ครับ
ใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีหมู่บ้านก็มีหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมครับไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านทั่วไปสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็เวลาที่คนเขาจะอยู่กันก็มีหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ครับ
บ้านจัดสรรก็อาจจะมานิก็อาจจะจดนิติบุคคล ก็คือนิติบุคคลก็คือดูแลในหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยแล้วก็พอ
ครับ
จดนิติบุคคลเนี่ยก็คือทางในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ที่เป็นทาง ที่อยู่ในหมู่บ้านเจ้าของโครงการเนี่ยเจ้าของหมู่บ้านแล้วมีเจ้าของโครงการเนี่ยเจ้าของโครงการเขาก็คงจะ
ที่จะเข้าอ่าครับผม ครับ
ถึงเวลาเขาก็ยกให้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับในหมู่บ้าน
อืมครับ เพื่อที่ลูกบ้านจะเดินทางได้สะดวกนะครับ
จัดสรร ใช่ก็ได้ใช้ประโยชน์ ในทางสาธารณะนั้นก็คือทุกบ้านก็จะติดทางสาธารณะทุกหลังประมาณนั้นนะครับทีนี้
อืมครับ ครับ
ความกว้างของถนนของในหมู่บ้าน ก็มันก็จะติดรั้ว
ครับ
หน้าบ้านของแต่ละหลังไปนะครับผมพอเขายกให้เป็นทางสาธารณะใช่ไหมครับถนนที่ติดรั้วหน้าบ้านก็ถือเป็นทางสาธารณะประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันทุกบ้านใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ ครับผม
ทุกบ้านทุกหลังหรือคนภายนอกหมู่บ้านก็สามารถเข้ามาใช้ได้
อืมครับ
ใช่ไหมครับในเมื่อเป็นทางสาธารณะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะคนในหมู่บ้านที่จะมีสิทธิ์ที่จะใช้นะครับ
ครับ
ก็คนภายนอกอย่างเราท่านเวลาครับผ่านไปก็สามารถมีสิทธิ์ใช้เช่นกันใครจะมาหวงกั้นไม่ให้ท่านเนี่ยไม่ใช่ทางสาธารณะเนี่ยไม่ได้นะครับ
ครับ ครับผม
นะครับผมก็โอเคนะครับพอนึกภาพออกนะพี่ตอนตานะ
อ่าครับนึกออกครับ
ท่านผู้ฟังครับใช่ไหมครับหมู่ถนนสาธารณะในหมู่บ้าน
ครับ ครับเพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนมากก็จะซื้อบ้านซื้อช่องส่วนมากก็สร้างเองก็ซื้อที่เองก็จะลำบากส่วนมากเขาก็จะไปซื้อบ้านจัดสรรกันซะส่วนใหญ่
นะครับผมยก ใช่ครับ ใช่ ใช่ก็สะดวกนะครับผมแล้วก็ได้ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับเราก็ไปเลือกอยู่แล้วก็เลือกสถานที่อยู่นะครับใช่จบใช่ครับนั่นแหละครับ
ครับผม ใช่ครับ ซื้อทีเดียวจบเบ็ดเสร็จ <laughs> ครับ
ก็นะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ครับพอยกเป็นทางสาธารณะแล้วเนี่ยแล้ว สมมุติว่า ท่านเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าคนอื่นเป็นเจ้าของบ้านเห็นบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านฝั่งตรงข้ามใกล้ๆเรือนเคียงก็ เอากระถางบ้าง
อื
มาวางอยู่หน้าบ้านนะครับหน้ารั้วต้องการความสวยงามก็ถางมาวางปลูกต้นไม้
ม ครับผม ครับผม
นะครับพี่นนตาลเห็นใช่ไหม
ครับผมผมฟังแล้วนี่เดาเดาดังลางได้ว่าอาจจะเป็นแบบปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับเพราะเวลามีปัญหาบ้านใกล้เรือนเคียงเงี้ยส่วนมากจะมีปัญหาเพื่อนบ้านกันตลอดเลยครับ
ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับพี่นนตาล
ครับผม
ก็นี่แหละครับก็คือก็เอากระถางมาตั้งหน้าบ้านหรือก่ออิฐ ขึ้นมาฉาบปูนเป็นเหมือนกับเป็นอะไรนะเป็นร่องที่ปลูก
ครับเป็นกระถางต้นไม้ปลูก
เป็นที่ร่องที่เอาดินใส่แล้วก็
ครับ อ่าครับ
ปลูกต้นไม้ได้หน้าบ้าน
ครับขึ้นมาเป็นรั้ว
ใช่เป็นรั้วใช่เป็นขอบปลูกหน้าบ้านได้เพื่อให้สวยงามของหน้าบ้านนะครับใช่ไหมครับ
ครับครับเห็นเห็น ครับ อ่าใช่ครับก็บ้านของฉันนะฉันก็มีสิทธิ์ทำอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ หรือ เราก็อยู่ในหมู่บ้านนั้น ใช่ไหมครับทีนี้เราเห็นว่าเอา
ครับ
ก่ออิฐบ้างปลูกต้นไม้บ้างเอากระถางมาตั้งบ้างเงี้ย เวลาขับรถเข้าในหมู่บ้านเนี่ยบางทีมันก็ต้องหลบใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่อง
อืมครับ
กีดกันบนถนนใช่ไหมครับ
ครับ เพราะถนนสาธารณะเขาก็กำหนดเอาไว้แล้วว่ามีความกว้างเท่าไหร่
ใช่ใช่ อย่างนี้ อย่างนี้ถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านคุณเห็นแล้วคุณเดือดร้อนเนี่ยคุณจะทำยังไงได้บ้างครับพี่ต้นตาล
ครับ
ครับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็
ครับ
ฟังผมเนี่ยน่าจะเข้าใจรูปเรื่องได้ดีแล้วอ๋อใช่
อาจจะอ๋อเลยเฮ้ย <laughs> ใช่ครับ
โอ้ปลูกต้นไม้กันนะบนถนนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องนี้
ครับ
ถ้าถามว่า บางคนเขาเดือดร้อนคือท่านอาจจะไม่เดือดร้อนแต่บางบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านรวมกันเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยหลายๆคนที่อยู่รวมกันในหมู่บ้านบางคนก็อาจจะเดือดร้อนว่า
ครับ ครับ
ต้อง ขับรถก็ต้องหลบต้องเบียดต้องอะไรกันนะครับผมก็
ครับ เผลอๆมีทำหลังนึงอีกหลังอื่นทำตามทำกันทุกคนหลังจริงนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ทีนี้ทำกันทุกหลังก็
ใช่
ถนนก็จะแคบลงใช่ไหมครับ
ใช่ก็ขับรถขับลาก็ลำบากอะครับทีนี้
ก็นี่แหละครับก็เป็นปัญหามาสู่อุทาหรณ์เรื่องนี้นะครับว่า
อืมครับ
ตรงนี้ใครจะเป็นคน ถ้ามีคนเดือดร้อนเสียหายใครจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
เออใช่ถ้าที่ฟังนี่ก็ยังไม่ได้ยินชื่อหน่วยงานของรัฐที่จะเข้ามาเลยนะครับอันนี้จะรู้ต้องดูว่าหน่วยงานไหนเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมครับ
ใน การดำเนินการ ครับผม ครับ ก็ดูครับว่าเรื่องนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบแล้วมีหน้าที่จะต้องดำเนินการอย่างไรถ้าเป็นผู้รับผิดชอบนะครับผม
อืมครับครับผม
ก็นำมาสู่อุทาหรณ์เรื่องนี้นะครับผม
อ๋อครับ
ก็มาฟังข้อเท็จจริงกันพี่ต้นตาลครับ
ครับ
ครับเรื่องนี้ก็มีสายมูลเหตุการของเรื่องเนี่ยมาจากครับอย่างนี้ครับนายหนึ่งเนี่ยมีบ้านนามสมมุตินะครับ
ครับผม
มีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของผู้ฟ้องคดี ได้ทำสวนหย่อมปลูกต้นไม้และก่ออิฐปูกระเบื้องล้อมนอกเขตรั้วของบ้าน ลุกล้ำเข้าไปในถนนของหมู่บ้านจัดสรรซึ่งได้ยกให้เป็นทางสาธารณประโยชน์แล้ว นะครับโดยสวนหย่อมมีขนาดกว้างประมาณ2 เมตรยาวประมาณ50 เซน ติดต่อกับบ้านของนายสองซึ่งปลูกต้นไม้นอกเขตรั้วข้างบ้านเช่นเดียวกันและยังปลูกต้นไม้บริเวณหัวมุมเลี้ยวทำให้บดบังการมองเห็นของผู้ขับขี่ยานพาหนะรวมถึงผู้ฟ้องคดี ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรไปมาได้ส่วนนายสามมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับบ้านของนายหนึ่งและนายสองได้ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่นอกเขตรั้วข้างบ้านกว้างประมาณ2เมตรยาวประมาณ100เมตร ทำให้ถนนบริเวณที่พิพาทแคบลงนะครับผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือถึงนายกเทศมนตรีให้ตรวจสอบสิ่งกีดขวางทางสาธารณะดังกล่าวแต่ก็ไม่มีการแก้ไข จึงยื่นฟ้องเทศบาลตำบล เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับผมและนายกเทศมนตรีเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้มีคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองในปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายในการดูแลถนนสาธารณะในหมู่บ้าน และให้เจ้าของบ้านทั้ง3หลังรื้อถอนต้นไม้ส่วนที่ปลูกรุกล้ำออกจากถนนสาธารณะนะครับผมนี่นะครับนี่คือเหตุที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องนะครับผมมาฟังผู้ถูกฟ้องคดีโต้แย้งว่าอย่างไงนะครับผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองโต้แย้งว่าจากการตรวจสอบถนนสาธารณะที่พิพาทมีความกว้างประมาณ4เมตร
อืมครับ
ซึ่งรถสามารถสัญจรได้ประกอบกับผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ใช้ถนนดังกล่าวมานานอีกทั้งที่ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรได้มีมติให้คงสภาพสวนยม ตามเดิมอันเป็นความต้องการของบุคคลที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงไม่มีอำนาจดำเนินการใดๆกับเจ้าของบ้านทั้งสามหลังได้นะครับนี่ก็คือคำฟ้องและคำโต้แย้งของทั้งผู้ฟ้องคดีและผู้ถูกฟ้องคดีนะครับผม
อืม ครับ
ก็ ข้อจริงก็ประมาณนี้นะครับคำถามก็คือว่า
อืมครับ
ผู้ถูกฟ้องคดีคือเทศบาลเนี่ย
ครับมีอำนาจอืม
มีอำนาจหน้าที่เข้าไป รื้อถอน สิ่งปลูกสร้าง
ครับ
คือไอ้ที่ทำเป็นสวมหยดไอ้ที่มันลุกล้ำเข้ามาในทางสาธารณะได้หรือไม่นะครับผม
อ่า ครับผม ครับก็น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจท่านผู้ฟังครับ
ครับ
เทศบาลมีหน้าที่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีหน้าที่แล้วจะต้องเข้าไปรื้อถอนไหมครับ
อ่าครับผม
เป็นคำถามก่อนที่จะปิดเบรกนี้
ครับงั้น
นะครับผม
น่าสนใจก็ลองคิดตามกันดูนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ครับก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับทีนี้เราก็มาคุยกันเล็กน้อยก่อนใช่ไหมครับพี่สุก่อนจะไปฟังว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไร
ครับผม ครับผม
ครับ
คือคำถามก่อนปิดเบรกช่วงที่2เนี่ย
ครับ
ที่ถามท่านผู้ฟังว่าเอ๊ะแล้ว เทศบาลเนี่ยเขาเป็นผู้ถูกฟ้องในคดีนี้เทศบาลกับนายกเทศมนตรีผู้ฟ้องคดีนี้เอ๊ะเขามีหน้าที่ไหม
ครับ อืมแต่ฟังจากที่
คือ
ผู้โต้แย้งมาพูดเนี่ยก็คือว่าเขาก็มีมติว่าให้คงสภาพนั้นเอาไว้ด้วยก่อนใช่ไหมครับ
คือ หมู่บ้านครับคณะกรรมการหมู่บ้านก็คือเขาก็ต้องการให้
อืมครับ อืม
คงสภาพสวนหย่อมไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อืมอืมครับ
แต่ทีนี้ เราต้องมาดูว่า มติก็อาจจะมติคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยก็คือมติคณะกรรมการหมู่บ้านไปนะครับใช่ไหมครับก็คือจากต้องการให้สวนหย่อมแต่ทีนี้ทางสาธารณะเนี่ยก็คือทางสาธารณะ
อ๋อครับ อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับ
มันกำหนดเป็นทางสาธารณะแล้ว
ก็ในเมื่อยกให้กับเทศยกให้กับ หน่วยงานของรัฐยกเป็นทางสาธารณะประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันแล้วเนี่ย
อืมครับ ครับ
มันก็ตกเป็นทางสาธารณะสิครับใช่ไหมครับ
อ๋อครับพอพูดถึงทางสาธารณะปุ๊บก็ต้อง
ทีนี้ใครมีหน้าที่ดูแลล่ะครับใช่ไหมครับก็คือสวนหย่อมก็สวนหย่อมแต่ถ้าสวนหย่อมเนี่ยไปตั้งอยู่บนทางสาธารณะสำหรับประชาชนใช้ร่วมกันเนี่ย
อ่าครับผม อ่า
ตั้งได้ไหมครับพี่น้ำตาล
อืมก็น่าคิดนะแต่ว่าทางสาธารณะ
นะ
มันหมายความว่าทุกคนก็สามารถมาใช้ร่วมกันได้แสดงว่าถ้าเกิดว่าไปตั้งปุ๊บคนอื่นก็มาใช้ได้เหมือนกันอย่างนี้เหรอครับพี่สุ
ถูกต้อง ก็คุณไปตั้งก็เพื่อประโยชน์ของใครล่ะไอ้สวนหย่อมของคุณใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
คือหน้าบ้านคุณตั้งกระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้มันก็เป็นต้นไม้ของคุณใช่ไหม
ครับ ใช่แต่คุณลุกล้ำเข้าไป
ไปตั้งบนทางสาธารณะใช่ไหม
เอ๊ะใช่ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับก็เพื่อประโยชน์ของใครก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมครับทีนี้ทุกคน
ตัวเองนั่นแหละครับ <laughs> ครับผม
เวลาใช้ทางสาธารณะเนี่ยมันก็ทำให้สัญจรไปมาเนี่ยมันทางสาธารณะเนี่ยมันแคบลงกลายเป็นเรื่องที่ว่าถ้าพูดกันพอเข้าใจก็คือเป็นเรื่องการกีดขวางทางสาธารณะเสียมากกว่า
อืม ครับครับ
นะครับเอาไปตั้ง แล้วก็เวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันก็เป็นการเรื่องกีดขวางใช่ไหมครับ
อืมเวลาเลี้ยวอะไรมันก็ลำบากยิ่งแคบครับครับ
นึกง่ายๆนึกง่ายๆใช่ไหมครับถ้าพูดอย่างนี้นะครับผม
ครับผม
อ่ะทีนี้พูดไปก็ท่านผู้ฟังก็คิดตามไปนะครับอย่างนี้ก็หมายความว่าอย่างไรนะที่พูดไป
<laughs> ครับผม ตอนนี้บางท่านอาจจะรอฟังอยู่แล้วก็ได้เพราะว่าแบบ
หรืออาจจะออกแล้วก็ได้นะครับผมก็
อ่าใช่ครับ
ไปดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องพูดถึงข้อกฎหมายเนี่ย ก็ท่านก็น่าจะรู้แล้วครับท่านผู้ฟังก็น่าจะรู้แล้วว่าเทศบาลเขามีหน้าที่อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือคำวินิจฉัยของศาลสูงก็ใช้ข้อกฎหมายนี้ในการพิจารณาและวินิจฉัยนะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือตามพรบเทศบาลพศ2496นะครับผมก็มาตรา50มาตรา50นะครับ วงเล็บ2นะครับมาตรา50วงเล็บ2เนี่ยก็คือบัญญัติไว้ว่านะครับภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย เทศบาลตำบลเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำในเขตเทศบาลดังต่อไปนี้วงเล็บ2ก็คือให้มีและบำรุงทางบกและทางน้ำก็แสดงว่าเขามีหน้าที่ในการดูแลทางบกและทางน้ำ
อืมครับ
จัดให้มีแล้วก็ดูแลทางบกและทางน้ำประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
ก็เป็นข้อกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องฟังดูแล้วก็เอ๊ะมันยังไงใช่ไหมพี่ต้นตาเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมก็นี่แหละครับคือหน้าที่ของเทศบาลหรือถ้าเทียบเคียงกับอบตก็
ครับ ใช่ <laughs> ครับ
กฎหมายของอบตองค์การบริหารส่วนตำบลก็น่าจะ ให้มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลทางบกทางน้ำเหมือนกันนะครับผม
อืมครับผม
ก็เราพูดถึงเทศบาลในเรื่องนี้นะครับผมก็นี่แหละครับก็คือหน้าที่ของเทศบาลในการดูแลทางบกและทางน้ำคือถนนสาธารณะที่ยกให้ก็เป็นทางบกใช่ไหมครับ
อ่าก็ถือเป็นทางบกครับผม
ใช่ไหมครับเทศบาล ก็เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเป็นเจ้าพนักงานที่จะต้องดูแล
ครับ ครับ
ไม่ให้มีอะไรมากีดขวางเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
เข้าใจว่าอย่างนั้นว่าไม่ต้อง ไม่ให้ใครเอาอะไรมาทำเป็นลักษณะที่ทำให้การเดินรถเนี่ย ไม่สะดวกว่างั้นเถิดนะครับผมนี่เราคุยกัน
อืมครับผม ครับ
เดี๋ยวไปฟังศาลสูงก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะครับแต่เราคุยกันเราก็คุยในเชิงที่ว่า
ครับผม
สมมุติถ้ามันเป็นเรื่องกีดขวางขึ้นมาเนี่ยมันจะทำอะไรได้ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
ก็ในเมื่อเรื่องนี้เขาฟ้องลักษณะว่าให้ทางเทศบาลเนี่ยดำเนินการ ตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดก็แสดงว่าถ้าดูข้อกฎหมายเมื่อกี้ก็เทศบาลก็มีหน้าที่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับดูแลทางบกใช่ไหมครับดังนั้น
เพราะว่าดูระบุไว้ชัดเจนนะครับ
ใช่ดังนั้นเทศบาลก็ต้องทำอย่างไรได้ล่ะก็ในเมื่อมีหน้าที่ใช่ไหมก็ต้องทำหน้าที่ของตน
ครับ ก็ต้องดำเนินการนะครับ
ใช่ครับผมก็ข้อโต้แย้งของทาง เทศบาลคือที่บอกว่า เขาไม่มีอำนาจเข้าไปดำเนินการเนี่ยอย่างนี้ถ้าเราคุยกันเล่นเนี่ยฟังขึ้นไหม
มันก็ฟังไม่ขึ้นนะครับผมว่าเพราะว่ากฎหมายก็กำหนดไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลนะครับ
ใช่ไหมพี่ต้นตาล ใช่ครับแล้วคำพิพากษาศาลสูงจะเป็นอย่างที่เราพูดกันไหม
<laughs> ครับผม
ท่านผู้ฟังคิดว่าเหมือนกับที่เราคุยกันไหมครับ
ครับ
นะครับผม
ตลอด
ไม่ใช่หมายความว่าผมรู้แล้วผมจะมาถามพี่ต้นตาลนะครับแต่ผมก็คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า
อ่าครับ ครับผมฟังแล้วก็นึกตามเอ๊ะมันก็สงสัยนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็มาฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดกันดูนะครับว่า
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรนะพี่ต้นตาลนะครับก็ถ้าวินิจฉัยออกมาแล้วก็ถือเป็นบรรทัดฐานอย่างดีนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากกรณีที่เรายกตัวอย่างกันมานี้นะครับผมเอานะครับมาฟังกันดูนะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับผม ครับผม
ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยในเรื่องนี้ไว้ว่านะครับผมเมื่อพิจารณาหลักฐานการจดทะเบียนโอนโฉนดที่ดินซึ่งเป็นถนนพิพาทบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีและ เพื่อนบ้านทั้ง3หลังให้เป็นทางสาธารณประโยชน์มีความกว้าง8 เมตร และระหว่างบ้านนาย1นาย2และนาย3มีความกว้าง12 เมตรโดยบ้านทุกหลังเนี่ย ในโครงการมีพื้นที่ปลูกหญ้า ขนาดเล็กกว้าง50 เซนติเมตร ตามแนวรั้วบ้านข้าง ตามแนวรั้วบ้านข้างถนนสาธารณะซึ่งไม่เกินแนวเขตเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและทางระบายน้ำ การที่บ้านทั้งสามหลังปลูกต้นไม้รุกล้ำถนนดังกล่าวจึงเป็นการขยายพื้นที่ข้างรั้วบ้าน รุกล้ำถนนหมู่ของหมู่บ้านซึ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ อันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองร่วมกับนายอำเภอท้องที่ในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกัน ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันตามมาตรา 50 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติ เทศบาลพ.ศ. 2496 นะครับ และที่เกี่ยวข้องและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนั่นแหละครับ ดังนั้นการที่ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเนี่ยไม่ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ ให้เจ้าบ้านทั้งสามให้เจ้าของบ้านทั้งสามหลังเนี่ยหรือสวนหย่อมส่วนที่ขยายออกมาลุกล้ำทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าวจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองปฏิบัติหน้าที่โดยให้มีการรื้อถอนสวนหย่อมส่วนที่ลุกล้ำถนนสาธารณะออก จาก ออกไปนะ ก็ออกไป
ครับก็ออกจากถนนสาธารณะ
ใช่ออกจากถนนสาธารณะคือออกไปนั่นแหละครับ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง372/2564ก็
อืมท่านใดที่สนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ครับก็เอาคำพิพากเอาเลขของคำพิพากษาไปศึกษาเพิ่มเติมได้ถ้าเห็นว่า
ครับ ครับ
มีส่วนที่ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผม
ผมเชื่อนะครับว่าคดีนี้หลายๆท่านอาจจะสนใจเยอะมากเลยครับเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะอาศัยอยู่ในบ้านจัดสรรแล้วก็เกิดเหตุหรือว่าเกิดปัญหาแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะดำเนินแนวทางยังไง
ครับผม ใช่ครับ ครับผมต้อง
ตอนนี้มาฟังรายการของเราก็พอจะนึกออกนะครับ
ครับ ใช่ก็เรื่องนี้เป็นถือว่าเป็น เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองนะครับแล้วก็เกี่ยวกับผู้เสียหายนะครับผมก็ถ้าพูดถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติการที่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านฟังแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมส่วนผู้เสียหายหรือว่า
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ผู้ฟ้องคดีหรือว่าผู้ที่เห็นว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ก็เป็นช่องทางอย่างหนึ่งที่ท่านก็ได้รับรู้รับทราบว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับผมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายของท่าน
ครับผม ครับ
นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับผม ครับผม
เราก็ได้ให้อุทาหรณ์
ครับ
เรื่องนี้ไว้เป็นแนวทางในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะครับที่นำอุทาหรณ์สนุกๆแบบนี้มาเล่ามากับพวกเราได้ฟังกันนะครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ